สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐกิจมิตรเกษตร ผมทำงานอยู่ที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร หรือ สศก สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ผมมีหน้าที่จัดเก็บ รวบรวม วิเคราะห์ และเผยแพร่ข้อมูลทางเศรษฐกิจการเกษตร เพื่อประกอบการตัดสินใจผลิตสินค้าเกษตรของเกษตรกร และนำไปประกอบการกำหนดนโยบาย และมาตรการของภาครัฐอีกด้วยนะครับ เออแล้วไอ้ข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรนี่มันคืออะไรเนี่ยสำหรับข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรประกอบไปด้วยข้อมูลปริมาณการผลิต ต้นทุนการผลิต ราคาสินค้าเกษตร การพยากรณ์ทางการเกษตรต่างๆ ภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเกษตรกร การใช้ที่ดินการเกษตรและข้อมูลพื้นที่ เช่น พื้นที่เพาะปลูก เนื้อที่ให้ผลผลิต การติดตามสถานการณ์การปลูกพืชที่สำคัญเป็นต้นครับ เออ แล้วถ้าจะให้ทำการเกษตรได้ดี ผมต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้างเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องรู้ก็คือข้อมูลต้นทุนการผลิตนะครับ ซึ่งหมายถึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราใช้ในการลงทุนทำการเกษตรในแต่ละรอบนั่นเองครับ เออ ค่ายาสูบ ค่าเหล้า ค่าน้ำมัน ค่ายาฆ่าแมลงหรือพ่อหนุ่ม ไม่ใช่ทั้งหมดครับ คิดเฉพาะค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งเราเรียกว่าต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตรนั่นเองครับ ประกอบด้วยค่าแรง ค่าวัสดุ ค่าเช่าที่ดิน หรือค่าใช้ที่ดินเท่านั้นครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้าวลำไยมันสำปะหลังข้าวโพดหนึ่งกิโลกรัมมีต้นทุนกี่บาท รู้สิครับ เราก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่ง นำค่าจ้างแรงงาน ค่าวัสดุ และค่าเช่าที่ดิน หรือค่าใช้จ่ายที่ดินทั้งหมดเท่าที่เราจดมาตั้งแต่ต้นมาบวกรวมกัน ข้อที่สอง ชั่งผลผลิตทั้งหมดที่เราปลูกในพื้นที่เดียวกันว่าได้กี่กิโลกรัม ข้อที่สาม นำน้ำหนักของผลผลิตทั้งหมดหารด้วยเนื้อที่ปลูกทั้งแปลง และข้อที่สี่ นำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาหารด้วยเนื้อที่เพาะปลูกเสร็จแล้วก็นำมาหารผลผลิตต่อไร่ เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าในการผลิตสินค้าเกษตรหนึ่งกิโลกรัมเราใช้ต้นทุนกี่บาทครับ อ้าว ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็มีแต่กำไรละสิพ่อหนุ่ม ส่วนเรื่องที่เกษตรกรต้องรู้เรื่องที่สองก็คือเรื่องของราคานะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้ราคาสินค้ามายังไงล่ะครับ มีตั้งหลายตลาดทั่วประเทศ เริ่มจากราคารายวันก่อนเลยนะครับ สสก.ในพื้นที่ ซึ่งเรามีทั้งหมด สิบสอง แห่ง เรียกว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ หนึ่งถึงสิบสอง หรือ สสท หนึ่งถึงสิบสอง ก็จะไปดำเนินการดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง จัดเก็บราคาสินค้าเกษตรที่สำคัญ หรือสินค้าตามฤดูกาลที่ตลาดสำคัญสำคัญและตลาดกลางในจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตสำคัญ ข้อที่สอง สสท หนึ่งถึงสิบสอง จัดเก็บรวบรวมและรายงานให้ศูนย์สารสนเทศการเกษตร ซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครวิเคราะห์และประมวลผล ข้อที่สาม โดยข้อมูลราคารายวันนี้จะจัดทำทุกวันเวลาราชการครับ โอ้โห ไปทุกตลาดเลยแล้วพ่อหนุ่ม เก่งจริงๆ เราไม่ได้ทำแค่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ เรายังทำงานร่วมกับเกษตรกรอีกด้วยครับ โอ้โห พวกผมช่วยราชการได้ด้วยเหรอ ครับ ท่านเป็นบุคคลสำคัญเลยนะครับ ในด้านการรายงานราคาสินค้ารายสัปดาห์ครับ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ครับ เริ่มจากเศรษฐกิจการเกษตรอาสา ซึ่งก็คือเกษตรกรที่อาสาเข้ามาช่วยงานของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งมีอยู่ทุกอำเภอครับ ข้อที่หนึ่ง สกอ จัดเก็บข้อมูลในพื้นที่หรือจุดรับซื้อนะครับที่สสกมอบหมายให้ไปเก็บ ข้อที่สอง สกอ รายงานข้อมูลที่จัดเก็บให้กับสสทในพื้นที่ทุกวันจันทร์ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกา ข้อที่สาม สสท รวบรวมข้อมูลจากสกอ บันทึกและประมวลผลระดับจังหวัด และรายงานให้ศูนย์สารสนเทศการเกษตรที่กรุงเทพมหานคร ทุกวันอังคารก่อน สิบสองนาฬิกา และข้อที่สี่ เมื่อได้รับข้อมูลจากสสท หนึ่งถึงสิบสอง ศูนย์สารสนเทศการเกษตร ก็จะวิเคราะห์คำนวณและประมวลผลระดับประเทศ และรวบรวมเพื่อรายงานเป็นราคารายเดือนต่อไปนั่นเองครับ
อ้าวแล้วจะเอาข้อมูลราคาไปทำอะไรมากมายล่ะพ่อหนุ่ม
เราก็จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับไปให้ภาครัฐกำหนดเป็นนโยบายมาตรการด้านการผลิตและราคา ส่วนภาคเอกชนก็จะนำเอาราคาไปวางแผนการค้าการขาย และเกษตรกรก็นำเอาไปวางแผนการผลิตสินค้าการเกษตรยังไงล่ะครับ จะได้รู้ว่าปลูกอะไรจะราคาดีและมีกำไรงอกงามยังไงล่ะครับ
อ้าวอย่างนี้ราคาดีก็ปลูกกันเยอะแยะ ผลผลิตก็ออกมาพร้อมๆกัน ราคามันก็ตกอยู่ดีนะครับ เพราะว่าต้องแย่งกันขาย นี่ถ้าผมรู้ว่าจะมีสินค้าเกษตรอะไรออกสู่ตลาดตอนไหนบ้างก็ดีดีนะ ผมจะได้วางแผนผลิตให้ไม่ตรงกับคนอื่นเขา
ดีดีเลยครับ เรื่องที่สามคือปฏิทินการผลิตสินค้าเกษตรครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้จัดทำปฏิทินการผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ เพื่อให้เกษตรกรวางแผนการผลิตได้เอง ลดความเสี่ยงด้านการผลิตด้วยนะครับ
โอ้โหรู้แบบนี้ก็ดีสิครับ ผมจะได้ไม่ปลูกให้ออกพร้อมชาวบ้าน ของผมจะได้มีราคา
ถูกต้องแล้วครับ หากเรารู้ปฏิทินการผลิต เราก็วางแผนการผลิตได้ตรงตามความต้องการของตลาด ซึ่งภาครัฐและเอกชนก็จะได้นำข้อมูลนี้ไปประกอบการวางแผนการบริหารจัดการสินค้าเกษตร รับรองราคาดีไม่มีสินค้าล้นตลาดแน่นอนครับ
แม่พ่อหนุ่มพูดยาก จะปลูกจะเลี้ยงอะไรทางการเกษตรมันก็เสี่ยงไปหมด ตั้งใจจะปลูกเดือนนี้ขายได้แน่นอน เอามาเกิดโรคระบาด สัตว์หนอนระบาด พืชขึ้นมาก็เจ๊งกันไม่เป็นท่า ทำให้หมดตัวกันมาก็หลายรายแล้วนะพ่อหนุ่ม
ผมทราบครับ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จึงเสนอให้เกษตรกรทำการเกษตรโดยยึดหลักตลาดนำทำเกษตรดี มีความยั่งยืน เพื่อลดความเสี่ยงในการทำการเกษตรจากราคาผลผลิตและสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ไม่แน่นอน โดยไม่ทำการเกษตรชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงอย่างเดียวครับ
เออเรื่องนี้ผมเห็นด้วย โอ้ว่าปลูกพืชอย่างเดียวราคาตกเราก็แย่
ใช่ครับ เราต้องลดความเสี่ยงโดยเริ่มจากข้อที่หนึ่ง มีตลาดรองรับหรือเปล่า ข้อที่สอง เราต้องดูก่อนว่าดินเราเหมาะสมจะทำการเกษตรอะไร และข้อที่สาม ถ้ามีตลาดต้องดูด้วยว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ต้องคำนวณด้วยนะครับว่าคุ้มค่าจะส่งหรือไม่ ถ้าจะลดความเสี่ยงด้านราคาและปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เกษตรกรจะต้องมาทำการเกษตรแบบผสมผสานครับ อาจจะปลูกพืชหลักให้ได้ตามความเหมาะสมของดิน แล้วก็ปลูกพืชอื่นแซมไปด้วยกันเช่น ชะอม กล้วย ผักสวนครัว หรือเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาควบคู่ไปด้วยครับ เพื่อลดความเสี่ยงนั่นเอง
โอ้เห็นด้วยครับ กว่าพืชหลักจะโตเราก็เก็บพืชแซมเช่นชะอม ผักสวนครัวหรือขายเป็ดขายไก่ขายปลา มีรายได้เข้ามาตลอดไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ เพื่อรอผลผลิตหลักเพียงอย่างเดียว อย่างนี้ก็ลดความเสี่ยงได้มากมายเลยครับ ถ้าดีอย่างนี้แล้วเกษตรกรอย่างผมก็พร้อมที่จะร่วมมือกับภาคราชการอยู่แล้วล่ะครับ ว่าแต่ผมและเกษตรกรคนอื่นๆ จะทราบข้อมูลทางเศรษฐกิจการเกษตรได้อย่างไรล่ะครับ
มีหลายช่องทางเลยครับ ช่องทางแรกเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีเว็บไซต์สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือจะเป็นที่แอปพลิเคชันสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และ Facebook เศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชน หรือที่ตู้ kiosk ที่มีให้บริการที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกจังหวัดเลยนะครับ ช่องทางที่สองเป็นทาง call center ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก ในเวลาราชการครับ และช่องทางที่สาม ศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลการเกษตร กรุงเทพมหานคร และศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรที่ หนึ่งถึงสิบสอง ในส่วนภูมิภาค และศูนย์บริการข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรอาสา ซึ่งมีทุกอำเภอจำนวน แปดร้อยแปดสิบสอง แห่ง ดำเนินการโดยเศรษฐกิจการเกษตรอาสา ซึ่งเป็นเกษตรกรของสสก.ที่ได้คัดเลือกเข้ามาเพื่อช่วยในการทำงานในพื้นที่ครับ